ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเบิร์นลีย์รับการมาเยือนของเชลซีนะครับเตะสามทุ่มของวันเสาร์นะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับตัวหลักๆที่ไม่น่าจะลงได้นะครับโยฮันกุดมุนสันนะครับนาธานเลดมอนแล้วก็อารอนแรมซี่นะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ คาดว่าจะลงไม่ได้นะครับก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่าเอ็นคุนคูลาเวียเบนชิเวลลิเจมนะครับ แล้วก็กุสโตที่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับโดนแบนใบแดงนะครับ ตัวที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ คาดว่ามีลุ้นมีชื่อลงสนามนะครับ ไกเซโดแล้วก็ มูดิกนะครับ รายชื่อที่คาดนะครับเบอร์ลี่มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตัว หลักๆดังๆแล้วกันนะครับบราวน์ฮิลแล้วก็ฟอสเตอร์นะครับส่วนเชลซีมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ มือโกโรเบิร์ตซานเชสนะครับ แบ็คขวานะครับคูคูเลยะเซนเตอร์สองตัวนะครับดีซาซี่ยืนคู่กับซิลวานะครับแบ็คซ้ายจะเป็นโควิลนะครับ กองกลางสามตัวนะครับจะได้ไกเซโดกลับมายืนในตำแหน่งกลางรับแล้วนะครับ อาจจะเป็นกลางเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าพอสใช้แผนไหนนะครับ แล้วก็จะมี เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็กาลาเกอร์นะครับกองหน้าสามตัวคาดว่าน่าจะเป็น พาลเมอร์ แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นโปรย่านะครับ ปีกซ้ายจะน่าจะเป็นสเตอร์ลิงนะครับ นี่คือรายชื่อที่คาดนะครับ ออออฟก่อนแล้วกันครับอออฟเปิดงานเลยครับ ฮัลโหล
ผมว่าเชลซีกลับนะผม ผมผมคิดว่าเชลซีน่าจะกลับมาได้แล้วแหละเพราะถ้าไม่กลับนั้นเนี้ย หลังจากเนี้ยนะครับมันจะเป็นพักเบรกทีมชาติ
ครับ
บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลหลังจากพักอาร์เซนอลเสร็จไปเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอ อะไรล่ะตี้นิวคาสเซิลไบรตัน
อ่า
สเปอร์แมนยูนะครับ
ครับ
เออ เจอทีมพวกนั้นเลยนะครับหลังจากนี้จะเป็นโปรแกรมมหาโหดถ้าไม่เก็บแต้มตอนนี้นะครับ โอกาสเชลซีตกชั้น ว่าไม่ได้นะครับหรือไม่ต้องถึงขั้นตกชั้น โปเชตติโน่นะครับโอกาสที่พอสจะโดนปลดก็ยังมีนะครับ ถ้าผลงานนี้ไม่กระเตื้อง ผมว่ามันควรมาได้แล้วแหละแต่ผมยังมองอีกสองอย่าง อย่างแรกคือพอสจะจัดแผนอินดี้เหมือนที่ผ่านๆมาไหมเพราะว่าอย่างนัดล่าสุดเนี่ย พอสจัดแผนในสิ่งที่ที่มันควรจะเป็น นะครับไม่เอาเอนโซไปยืนตัวสูง นะครับแต่ก็ยังใช้โควิลไปยืนแบ็กซ้าย
อ่า
นะครับแต่ถามว่าอ่ะโควิลยืนแบ็กซ้ายต่างจากเดิมยังไงก็คือ ปกติโควิลยืนอ่ะ ไม่เติม ปล่อยให้มูดิกโดดเดี่ยวเป็นปีกที่โดดเดี่ยวทำเองนะครับไม่มีตัวมา
อ่า
support มูดิกทำให้มูดิกเล่นไม่ออกแต่นัดล่าสุดพอร์ตให้ แบ็ค นะครับ อย่างรีวายโควิลเติมไปช่วยมูดิกนะครับก็ไป assist ให้มูดิกได้นะครับ ผมหวังว่า พอร์ตจะต่อยอด นะครับจะต่อยอด จากนัดที่แล้วก็คือขอเถอะ อย่าเอาเอนโซไปเล่นตัวบนนะครับ ส่วนแบ็คขวาผมว่า ก็คงเป็นมาร์คูคูเรย่าแหละเพราะว่าลงมาสองนัด ทีมชนะทั้งสองนัดนะครับฟอร์มดีก็ควรให้ได้โอกาสต่อและ จุดสำคัญของเชลซีตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือโคพาเมอร์ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เชลซีตามหานั่นก็คือตัวที่ปั้นกองหน้า จะเห็นได้ว่านัด แข่งกับไบรตันในเกม ลีกคัพนะครับ โคพาเมอร์ assist ให้ นิโคลัสแจ็กสันยิง นะครับ เกือบเกือบสองลูกเลยซ้ำนะครับแล้วนัดล่าสุด แจ็กสันโดนแบนนะครับ โคพาเมอร์ก็ยังปั้น อามันโดโบยา จุดนี้เป็นจุดที่สเตอร์ลิง มูดิกหรือเอนโซ นะครับที่พยายามเอาไปยืน support กองหน้าทำไม่ได้ ดังนั้นโคพาเมอร์ควรลงเป็นตัวจริงนะครับ สำหรับผมผมอยากให้ ดูสถานการณ์ก่อน drop สเตอร์ลิงไว้ข้างสนามก็ได้นะครับใช้ position เดิมนะครับก็คือใช้แผนเดิมก่อนที่ยังดีอยู่ นะครับลองดูถ้าเผื่อไม่ดี คุณก็ถอดสักตัวก็ได้อาจจะถอดกาลาเกอร์หรือถอดมูดิกดูก็ได้นะครับเผื่อมูดิกความฟิตยังไม่ถึงหรือได้ลงไหมก็ไม่รู้นะครับ หรืออาจจะเอาสเตอร์ลิงลงก่อนมูดิกก็ได้นะครับให้มูดิกความฟิตถึง ก่อนค่อยลงช่วงหลังก็ได้นะครับหลายอย่าง สามารถทำได้พอมีตัวเลือกเพราะนักเตะก็เริ่มหายเจ็บกลับมาแล้ว ล่าสุดก็เห็นว่าชูกูเมกาจะกลับมานะครับ ผมมองว่าเบิร์นลี่เป็นบอล บอลที่ดีนะตอนอยู่แชมเปี้ยนชิพแต่ว่าระดับมันยังไม่ถึงพรีเมียร์ลีกผมชื่นชมกอมปานีนะ นะครับที่ทำทีมได้ดีนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะลูตันทาวน์มานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีอันนี้ต้องชื่นชมแต่ว่าผมมองว่าหลายๆคน คลาสเขายังไม่ถึงระดับพรีเมียร์ลีกนะครับ ดังนั้น แน่นอนว่าเบอร์ลี่มารับลึก อยู่ที่ว่าโปเชตติโน่และลูกทีม จะมีไอเดียในการเข้าทำได้ดีแค่ไหนนะครับขอฟันธงว่า เชลซีชนะ สองศูนย์ ครับ
อ่า เอาโอมเลยไหม
จัดเลยครับ
ครับผม
ครับผมเอาโอมเลยครับ
ครับผม วันนี้เราจะพูดผมจะพูดในเรื่องของตัวทีเด็ดทีขาดนะครับ ที่จะเกิดขึ้น ในเกมเกมนี้นะครับ ทางฝั่งเชลซีเนี่ย เมื่อกี้ผมขอพูดถึงกรณีที่ ออกออกบอกว่าโควิลไม่เติม ผมผมกลับมอง มองว่าการที่โควิลไม่เติมอาจจะเป็น คำสั่งตรงจากโปเชติโน่หรือเปล่าว่าคุณไม่ต้องเติม
ใช่ใช่โปเชติโน่สั่ง
พอพอโคพอโควิลไม่เติมปั๊บเอ้า โปเชติโน่ชอบใจเลยทีนี้เอ้าคุณไม่เติมตามคำสั่งผม แต่พอถ้าเป็น เบนชีเวลแต่ก่อนลงมาเอ้าคุณเติมผิดแผนผม อ่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ เขาเลือกพอเลือกโควิลก็ได้ สิ่งที่ผมมอง แต่ทีเนี้ยพูดถึง แกนหลังเนี่ย ที่เด็ดที่ขาดผมว่าจะให้เป็น มาร์คูกูเรย่า วันเนี้ย อาจจะมีหนึ่งแอสซิสต์จากคูกูเรย่าก็ได้ ในการ รอผลงานผมผมชอบนักเตะคนนี้มากเลยนะ เขาเป็นคนที่เท่าที่ผมมองเขาเป็นคนที่อดทน ไม่ได้ ลงไม่ได้อะไรเขาก็ฝึกซ้อมอยู่สม่ำเสมอจนได้รับโอกาสตัวจริง จากแบ็คซ้ายที่ออกมาเล่นแบ็คขวานี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะโยกตำแหน่งกันแบบนี้ แล้ววันนี้เขาอาจจะต้องเขียนผลงานนะผมว่าคูคูเรย่านี่คือตัวที่เด็ด ของกองหลัง ส่วน
อันนี้ผมขอเสริมนิดหนึ่งนะครับ ก็ เอาจริงๆผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ผมพูดตรงๆว่าผมเพิ่งเคยเห็นแบ็กซ้ายที่โยกมาเล่นแบ็กขวานะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมมักเห็นแบ็คแบ็กขวาที่จับไปเล่นแบ็กซ้ายไม่ว่าจะเป็นล่าสุดก็คือเจากันเซโลอย่างเงี้ย นะครับที่เล่นให้แมนซิตี้ หรือถ้าพีคที่สุดของเชลซีก็คือเซซ่าอาสปิโกต้านะครับ ยุคของโชเซ่มูรินโญ่ ก็เอาอาสปิโกต้า ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับที่ถนัดเท้าขวา อันนี้ก็อาจจะเป็นถ้าคูคูเรย่าทำทำผลงานได้ดีผมก็ว่าเออก็โอเคนะแต่ว่าผมมองว่ายังไงลิสเจมกลับมาคงจะเป็นลิสเจมแหละ เสริมประมาณนี้ครับถือว่าถือว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กับผลงานของคูคูเรย่าแล้วก็ชื่นชมในความอดทน ที่ออมว่านะครับ ต่อเลยครับ
ครับผม พูดถึง ตำแหน่งกองกลาง คนที่ขาดไม่ได้ก็คือ คนคนนี้ไอ้ผมฟ้าอดีตเด็กผมฟ้า เราจะไม่พูดถึงแต่ผมชอบคนคนนี้เป็นพิเศษคือกาลาเกอร์ เอ่อหลายๆคนเนี่ยจะแบบว่าไม่ชอบกาลาเกอร์เพราะว่าเขาไม่ได้มีแบบว่า จ่าย killer pass สวยๆยิงประตูงามๆแต่ผมสังเกตเด็กคนนี้ ตั้งแต่ เริ่มเข้าอะคาเดมี่ตั้งแต่เชลซีตั้งแต่แปดปี เขาเติบโตมาเรื่อยๆจากการยืมตัว จนในที่สุดเขาก็ได้มาเป็นกัปตันทีมเชลซีในวันนี้ เขาคือมดงานที่ดีมากคนหนึ่งถ้าถ้านึกถึงคาราเกอร์นึกไม่ออก คุณจะต้องมองไปถึงเฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูล เขาไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่เขาเนี่ยไปทุกที่ที่มีบอลเขาพยายามเติมเต็มให้เพื่อนเพื่อนขาดบกพร่องตรงไหนเขาจะ support support จะเป็นมดงานที่ที่ดีมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือ จิ๊กซอว์ที่เชลซีแบบ ขาดหายไปเขาวิ่งแต่ ผมมองว่าที่เชลซีไม่เนี่ยเพราะว่าเขารับหน้าที่เยอะไปหน่อย เขาต้องแบบผ่อนลงมาว่าให้เพื่อนช่วย support ให้มากขึ้นแต่ทีเนี้ยพอมี ไคเซโดเข้ามาอ่ะเป็นการแบ่งเบาภาระ ทีมกลางก็จะ smooth ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าคาราเกอร์นี่คือทีเด็ดที่ขาดอีกตัวหนึ่ง ส่วนกองหน้านะครับ แดนหน้าเนี่ย ก็จะมีพาลเมอร์ ที่หลายคน อยากให้ลงเพราะว่าซื้อมาด้วยราคาที่แพง ก็อยากให้ลง ทีนี้หน้าเป้าก็จะมีปัญหา ก็จะใช้เป็นใครนะครับ โตย่า
บูยะ
โบย่านะครับ วันนี้นะครับผมว่าพาเมอร์นี่แหละจะเป็นตัวที่เด็ดอีกตัวหนึ่ง ของกองหน้านะครับ ผมคิดว่า วันนี้เชลซีจะบุกใส่เบอร์ลี่แบบครองบอล แค่สัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้ จนครองบอลเหนียวแน่นครองบอลเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ จนได้โอกาสทำประตูแล้ววันนี้โบย่าก็มีอีกคนหนึ่งที่อดทนรอคอยโอกาสมานาน จากการโดนแบน กี่นัดนะของ แจ็คสันวัง
นัดเดียวไหม
นัดเดียวนัดเดียวนัดนี้
นัดนี้พ้นใช่ไหม
นัดนี้เบียดเบียดกับโบย่าว่าโปเชตติโน่ให้สัมภาษณ์ว่า ตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ใครนะครับ เพราะว่าแต่แต่เราก็ยังเดาทางไม่ถูกระหว่างแจ็คสันหรือโบย่าเพราะว่านัดล่าสุดโบย่าเล่นดีนะ พักบอลได้พิงบอลได้จ่ายบอลได้
นะครับผม
เล่นดี
ผมก็คิดว่าถ้าโบย่า ควรให้โอกาสโบย่าลงทำงานต่อเนื่องนะครับเพื่อการเป็นการพัฒนาแล้วก็เก็บความมั่นใจจากนัดที่แล้วมาใช้นัดนี้ถ้าอยากชนะ คุณก็ต้องต่อยอดจากผลงานนัดที่แล้ว ตามที่คุณออกที่อยากมาให้ให้ให้เกิดขึ้นในนัดนี้นะครับ ผมก็คิดว่าวันนี้นะครับ เชลซีเนี่ยก็จะมาเยือนเขา จะฝังสัก สามศูนย์ ผมว่าเบอร์ลี่ศูนย์เชลซีสามครับ ครับผม
ครับทางเดียวกันนะครับ ออออกให้ชนะ สองศูนย์ นะครับ ออมให้เชลซีชนะ สามศูนย์ นะครับ มาฟังอเอนะครับ เนื่องจากว่า แจ็คสันนะครับ พ้นโทษแบนผมคิดว่านะครับ เบียดเบียดกันเลยนะครับระหว่างแจ็คสันกับโบย่า เดาใจพอสนะครับ ผมไม่รู้มีความคิดยังไงนะครับ เห็นด้วยนะครับที่ว่าให้โอกาสโบย่าเพราะว่าโบย่าเล่นดีนะที่แล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของแจ็คสันอีกรอบหนึ่งนะครับ รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูคืนนี้แล้วกันนะครับ สามทุ่ม
ผมผมผมก็คิดเหมือนกัน คิดว่าแจ็คสันน่าจะได้ลงก่อน
คล้ายๆระบบ
แล้วถ้า
ลูกรักเหรอมั้ง
ตึง
ผมคิดแบบนั้น
ไม่ไม่เชิงลูกแรกหรอก เพราะว่าแจ็คสันก็
ครับ
off the ball ดี
ใช่ครับ
แล้วโบย่าก็ยังไม่ฟิตด้วย ก็มีความเป็นไปได้สูง ผมผมยังมองไปทางว่า แจ็คสันน่าจะตัวจริงก่อนนะ แล้วถ้าเกมตื้อๆก็อาจจะเอาโบย่าลงมา ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ เห็นด้วยครับ อ่า แล้วก็รูปเกมก็เห็นด้วยกับออมนะครับ ที่ว่าเชลซีน่าจะครองบอลบุกใส่ตลอดนะครับ เพราะว่าเบอร์ลี่ด้วยชื่อชั้นด้วยนักเตะนะครับ เป็นรองแบบ ไกลมากเลยนะครับ แล้วก็เชลซีประสบการณ์เยอะนะครับในพรีเมียร์ลีก เบอร์ลี่ ขึ้นมาอาจจะเป็นแชมป์นะครับ จากแชมเปี้ยนชิพ แต่ว่ามาเจอของจริงนะครับ ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ นัดที่แล้วที่ชนะลูตันเนี่ยก็ ทีมระดับใกล้เคียงกันนะครับ ก็ สูสีนะครับ แต่ว่านัดนี้ผมว่า เชลซีนี่ บอลเป็นต่อมากๆนะครับ นัดนี้ ฟันธงเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเชลซีน่าจะ ชนะสัก สามหนึ่ง แล้วกันนะครับ ให้เบอร์ลี่สักลูกหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นครับ ครับ อ่า
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ประมาณนี้นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ
เชลซีเบอร์ลี่
พวกเราขอ
ครับผม
อ่า ฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ช่อง สามอ วิจารณ์บอลนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ไม่มีครับผมก็ฝากช่องเรานี่แหละครับ
ครับ ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ